แหมแองจี้พาไปฟินจิ้นไกลถึงทะเลเลยนะคะสำหรับฉากสุดท้ายของละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ งานนี้ต้องบอกว่าอินกว่าสิ่งใดในโลกนี้กันเลยค่ะ กับฉากที่สาวหานมินพีชยาและหนุ่มบื้อเป้อารักษ์ต้องเลิกปากแข็ง สารภาพความในใจ กับจูบกระชากวิญญาณพร้อมบรรยากาศทะเล หาดทรายขาวที่ทำเอาโรแมนติกฝุดๆ
ฉากนี้มีจูบด้วยเขาบอกใช่ไหม
ใช่ฉากนี้เป็นฉากที่นางเอกปลุกปล้ำมาเองค่ะ
ต้องจูบแนวไหนจูบยังไงเขาเรียกว่าจูบอะไรคะ
เปรี้ยวก็จะทันสมัยนิดนึงไม่คือในเรื่องเหมือนกับว่า จูบกระชากวิญญาณค่ะใช่เป็นตอนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระเอกเขาก็บอกรักเราขอเราแต่งงานเราก็เลยเหมือนแบบจัดการซะเลย
ขอบคุณครับที่อดทนกับพวกเรานะครับแล้วให้โอกาสพวกเราได้สร้างความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชมต่อไปครับ
หลังจากทุ่มเทแรงกายแรงใจถ่ายทำกันมานาน งานนี้บอสนิดอรพันธ์วัชรพลก็ขอเป็นแม่งาน จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองปิดกล้องละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ ต้องบอกเลยว่าพี่ปลาผู้กำกับหนุ่มเป้สาวมินขอนำทีมนักแสดงและทีมงานจัดเต็ม โชว์สเต็ปแดนซ์กระจาย ปลดปล่อยกันเวอร์ ก่อนที่พระนางจะขอโชว์เพลงคู่รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง บอกได้คำเดียวว่าหวานมันจัดเต็มตั้งแต่ต้นจนจบมากๆ
ถือเป็นโอกาสดีโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้อีกครั้งนะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ เดี๋ยวพอจบเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้เจอกันแบบนี้อีก คิดถึง
พี่เป้เขาจะมีโชว์ไหมวันนี้เพลง
ผมไม่เตรียมอะไรมามากครับมีกีตาร์อยู่ในรถครับ